สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับปุ๊กอีกแล้ว Puk Channel วันนี้ปุ๊กจะพาเข้าครัวค่ะทำอะไรกันเอ่ยมาดูกัน วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำห่อหมกปลาค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยว่ามีอะไรค่ะ อันนี้ใช้ปลานิลนะคะ ส่วนท้องแล้วก็เนื้อค่ะ แล้วก็จะมีตะไคร้ซอยข้าวเหนียวแช่น้ำหรือว่าข้าวเบือค่ะ แล้วก็จะมีต้นหอมหั่นท่อน ใบนางรัก แล้วก็ใบมะกรูด นี่ก็จะเป็นพริก กระเทียมแกะแล้วล้างน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมหัวแดง อุปกรณ์ในการห่อที่ขาดไม่ได้คือใบตอง ไอ้นี่ปุ๊กนึ่งนะคะ ใบตองนึ่งค่ะ สีมันก็เลยเป็นแบบนี้เพื่อจะทำให้ห่อง่ายนะคะแล้วก็มีน้ำปลา มีน้ำปลา มีผงชูรส แล้วก็มีไม้กลัดเหมือนเดิมค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ มาลงมือทำกันเลย ก่อนอื่นขอโขลกเครื่องก่อนนะคะ ก็โขลกนี้ก่อนค่ะ ใส่ข้าวลงไปโขลกก่อนเลย ข้าวเหนียวแช่น้ำหรือว่าข้าวเบือนั่นเองค่ะ ลงไปโขลกก่อนเลย เราจะโขลกให้ละเอียดเลยนะคะ เพื่อนๆบางคนไม่ใส่ข้าวเบือก็ใส่เป็นไข่ไก่ก็ได้นะคะ แต่ว่าปุ๊กว่าใส่เนี่ยแล้วมันแบบยังไงล่ะ มันอร่อยอะค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตักพักไว้นะคะนี่ค่ะ เสร็จแล้ว ต่อไปก็โขลกตะไคร้ต่อเลยค่ะ ใส่ตะไคร้ลงไป พอค่ะ จากนั้นตามด้วยพริกค่ะ ปุ๊กใส่แค่สามเม็ดพอนะคะว่าเพราะว่าปุ๊กไม่กินเผ็ดค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยกระเทียมค่ะ ใส่ลงไป ใส่หอมหัวแดงลงไป กะเอานะคะเพื่อนๆ อ่า ก็จะประมาณนี้นะคะ กระเทียมอีกหน่อย ก็โขลก จากนั้นเราก็ตักใส่ในนี้ได้เลยนะคะ ตักใส่ในนี้เลย ใส่กับเนื้อปลาได้เลยค่ะ ตักลงไปเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็ใส่ข้าวเบื่อลงไปเลยค่ะ ตามด้วยข้าวเบื่อเลย จากนั้นเราก็ใส่น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ แค่นี้พอนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าตามลงไปเลยค่ะ พอค่ะ จากนั้นก็ คลุกก่อนค่ะ ให้ข้าวเบื่อมันแตกก่อน เวลานึ่งแล้วมันจะได้ไม่แบบว่าจับเป็นก้อนเป็นก้อนข้าวนะคะ มันไปติดกับเนื้อปลา นี่ค่ะ ก็ทำคล้ายๆกับสูตรหมกหน่อไม้นะคะ เพียงแต่เราใช้ปลา เหมือนกันเลย แตกต่างที่แบบว่าเป็นเนื้อปลาแล้วเราอ่าหมกหน่อหมกหน่อไม้ก็จะเป็นแบบ ใส่กะทิ ใบยะนางใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นหมู แต่เนี้ย คือเราไม่ได้ใส่กะทิกับใบยะนางแค่นั้นนะคะ ความแตกต่างก็มีแค่นี้ อืม จากนั้นก็ใส่ผงชูรส คนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่แค่นี้พอค่ะ เพราะปุ๊กไม่ค่อย <laughs> ทานเยอะค่ะ จากนั้นก็เลงเลยคลุกได้เลยค่ะ คลุกให้เข้ากัน ส่วนผสมง่ายๆก็มีแค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆลองไปทำดูนะ ลองทำดู ง่ายๆแบบบ้านๆเรานี่แหละค่ะ บ้านๆสไตล์สไตล์อีสานบ้านเรานี่แหละ อ่าเพื่อนๆใหม่ๆ เพื่อนๆใหม่ที่เข้ามารับชมรับติดตามนะคะ อ่า ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ คอมเมนต์ใต้ภาพได้เลยค่ะ เดี๋ยวว่างปุ๊กจะเข้าไปให้กำลังใจทุกคนนะคะ ปุ๊กแวะหาทุกคนค่ะ เราก็จะสู้ๆไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ ขอขออนุญาตใช้มือนะ ล้างแล้ว ใส่ลงไปเลย ใส่ต้นหอมแล้วก็ใบนางรัก ใบแมงลัก แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดฉีกค่ะ เพิ่มความหอม ใบมะกรูดก็ปลูกเองนะคะ หน้าบ้านค่ะ ฉีกลงไปเลย จะได้หอมๆดับคาวปลาด้วยค่ะนะ เสร็จแล้วก็คลุก เพื่อนๆใช้เนื้อปลาสับก็ได้นะคะ เนื้อปลาสับมาทำก็ได้นะคะ ก็อร่อยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ เรามาห่อกันเลยค่ะเนี้ย เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มห่อกันเลยค่ะ ตักเนื้อปลาลงไป จะห่อเล็กห่อใหญ่ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ <laughs> ตามใจชอบเลยค่ะ จะทำหมกเล็กหมกใหญ่ แค่นี้พอ เสร็จแล้วเราก็ห่อค่ะ ได้แล้วหนึ่งหมกแล้วค่ะ อืม ตองก็สั้นค่ะเนี่ย <laughs> จะรอดไหมเนี่ยห่อเนี่ย <laughs> อ่ะ ทำงี้เอาก็แล้วกันเนาะเพื่อนๆ ไม่ว่ากันเนาะ <laughs> ตองมันสั้นค่ะ อืม โอเค กัดเข้าไปเลย เนี่ยเพื่อนๆ ห่อนี้ก็จะแปลกๆหน่อยนะคะ แตกต่างเพื่อนไปหน่อย ห่อใหญ่แล้วก็ตองสั้นค่ะ วันนี้ก็จะได้ทั้งหมดหกห่อนะคะ เดี๋ยวปุ๊กก็จะเอาไปนึ่งประมาณ อ่า ยี่สิบ นาทีค่ะ ยี่สิบสามสิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวมาพบกันอีกทีก็คือนึ่งเสร็จเหมือนเดิมเนาะเพื่อนๆ ไม่นึ่งให้ดูเนาะ ไปละค่ะ เดี๋ยวไปนึ่งก่อนนะคะ เพื่อนๆ เราได้เวลามาเปิดดูกันแล้ว แต่สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ ใหม่ๆเลย ยกลงจากเตาเลยค่ะ วันนี้บุ๊กใช้เวลานึ่ง ยี่สิบ นาทีนะคะ เพราะว่าบุ๊กหั่นปลาชิ้นเล็กค่ะ ในการนึ่งเนี่ยจะนึ่งนานหรือว่านึ่งไอ้เนี่ยค่ะ มันขึ้นอยู่กับเพื่อนๆหั่นปลาชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่นะคะ ถ้าชิ้นใหญ่ก็จะนึ่งนานหน่อย เรามาเปิดดูกันเนาะ ว่าข้างใน หน้าตาจะเป็นยังไง สุกหรือไม่ โอ้โหร้อน ปึ๊บ ร้อนมากค่ะ ออกจากเตาเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้ว มาเอาไปทานนะคะ เพื่อนๆ เอาห่อหมกปลาไปทานค่ะ อ่า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ปุ๊กด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมปุ๊กให้ความสำคัญทุกคนนะคะ ถ้าปุ๊กมีเวลาว่างปุ๊กแวะหาทุกคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ไปแหละ บ๊ายบาย